ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่ The Brique Hotel นะคะ ซึ่งภูมิใจนำเสนอมากค่ะ นุ่นใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็จองผ่าน Agoda ค่ะ แค่ 660 บาทนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูบรรยากาศข้างในนะคะ แบบว่า กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องแบบเหมือนห้องสตูดิโอแบบที่คอนโดเลยค่ะ นี่นะคะก็มีโซฟา นะคะ มีระเบียงเนาะ แยกส่วนนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนค่ะ ว้าว เลิศอะไรขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูห้องน้ำกันนะคะ ก็เดินเข้ามาในเขตวัดพันอ้นนะคะ ก็จะมี ของกินด้วยนะคะ ตอนนี้ NUNVA จะหาของกินสักหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่า หิวแล้ว หิวมากด้วย
ไหมคะคนละครึ่งได้นะเจ้า
เล็งทาโกยากิไว้นะคะ ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก่อน ผัดไทยก็มาเจ้า ท่องไว้นะคะว่าเราจะไม่กินอะไรแปลกๆค่ะ เอาขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวค่ะ
อะไรนะคะ
น้ำยาน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำยา
เอาน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว
<laughs> งง เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ก็ อาหารเหนือที่แบบเคยกินแล้วก็คุ้นเคยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบข้าวซอยนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ไส้อั่ว ประมาณนี้ค่ะ ก็ ถ้าใครมีเมนูอาหารเหนืออะไรล้ำๆก็ แนะนำได้นะเจ้า
และอธิษฐานจิตปิดทองหลวงพ่อพระศรีอริยตาแล้วมี หรือญาติโยมสาธุชน
ลำแต่แต่เจ้า
จรา เม เจนราโค
ที่วัดหันอ้นนะคะ เขาจะมีทำวัดกันทุกเย็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงสวดอยู่นะคะ ไม่ร้อนนะคะ เข้าวัดได้ค่ะ
เร
ยาหม่องน้ำเหรอคะ
เป็นน้ำมันยูคาลิปตัสผสมสมุนไพรไทยค่ะตอนนี้เป็นสมุนไพรที่ใช้หมักในน้ำมันยูคาค่ะ
ในประตูท่าแพนี้มีวัดเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือถัดมาก็เจออีกวัดหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่า วัดนี้เขาไม่มีทำวัดเย็นนะคะ ข้าวคั่ว เมื่อกี้กินข้าวแล้วก็ หาของหวานกินต่อนะคะ ไอติมกะทิสดค่ะ น้องน่ารัก ซื้อน้องแมวไปฝากเพื่อนนุชค่ะ เพื่อนนุชเขาชอบแมวค่ะ ซื้อของเชียงใหม่ไปให้คนเชียงใหม่เจ้า แต่จริงๆนุชเขาเป็นคนอุดรนะคะ แต่เขามาอยู่เชียงใหม่ค่ะ
จะมี ถ้าลายแซบเนี่ยจะมีอันนี้กับนี้ ได้ไหม
ตัวไหนดี ตัวไหนดี อันนี้ชื่ออะไรคะ
ก็คือตอนนี้คือตอนเด็กนี่โต
อ๋อ ตัวเดียวกัน อ๋อ ตอนเด็ก เอาตอนโต
เอาตอนโตนะครับ
เอาน้องตอนโต ค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้เสื้อนะคะ ก็ไปที่เพจนะคะ ฟูฟูขับนะคะ เสื้อ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยว NUNVA เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ ที่ The Brique Hotel นี่เขามีมุมสวยๆ ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ